รายงานและสรุปผลบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีประจำแมตช์การแข่งขันที่ 5 ของฤดูกาล 2023-24 นัดนี้มีการพลิกล็อกกันมากมายมาดูผลกันเลย ซาแลนิตาน่าเปิดบ้านเสมอกับโฟรซิโนเน่ไป1-1 เลเช่เล่นในรังเหย้าเฉือนเอาชนะเจนัวไปได้ที่สกอร์1-0 ปีศาจแดงดำเอซีมิลานเปิดบ้านเฉือนชนะเวโรนาไป1-0 ซัสซัวโลพลิกล็อกไล่ถล่มมาลายยูเวนตุสไป4-2 ระเบิดถังขี้เลยทีเดียว อินซีฟ้าขาวลาซิโอเปิดบ้านยันเสมอมอนซ่าไป1-1 เอ็มโปลีพ่ายคาบ้านให้กับงูใหญ่อินเตอร์มิลานไป0-1 อูดินเซ่พลิกพลาดท่าให้กับม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าด้วยสกอร์0-2 อตาลันตาเปิดบ้านสอนบอลให้กับชาวเกาะกายารีไปเบาๆ2-0 โบโลญญายันเสมอแชมป์เก่านาโปลีไป0-0 กระทิงหินโตริโนเปิดบ้านแบ่งแต้มกับหมาป่ากรุงโรมเอเอสโรม่าไป1-1 สรุปตารางคะแนนเป็นงูใหญ่อินเตอร์มิลานที่นำจ่าฝูงมี 15 คะแนนตามมาด้วยมาลายยูเวนตุสมี 13 คะแนน ส่วนที่ 3 คือปีศาจแดงดำเอซีมิลานมี 12 คะแนน ทีมอันดับ 4 เซอร์ไพรส์มากๆกลายเป็นเลเช่มี 11 คะแนนปีนี้ฟอร์มดีมากๆ